แม่
โอ้อะไรอะ Araba kırıldı ลูก เป็นไรอะ
แม่
โอ้โห นั่นอะไรอะเดนิส
สองกันแล้ว
อะไรสองกันลูก
สองกันแล้ว Hadi ขึ้นแม่คิดเลย
Hadi ขึ้นแมคควีนเลย Hadi bin.
ให้ขึ้นแม่คิม
แมคควีน araba
แม่
ครับผม
รถสองกันแล้ว
อือหือโอเคนะ โอ้โห อะไรน่ะ จอดเต็มหน้าบ้านเนี่ย
เต็ม
รถมารับแม่อะลูก
เต็ม
เต็มเลย พอแล้วลูก พอแล้วนะ ดึกแล้วนอนนะนะ เดนิส bye bye ก่อน โอ้โห อะไรนะ่ะ นั่นอะไรลูก
ผู้ใด
Bu ne? O ne ลูก O ne?
แม่ Araba กันเนี่ย
Aa, araba çarptı.
Araba กัน Araba กัน
อืมแค่นี้นะลูก